สวัสดีครับจะพาพบกับสุนัขสายพันธุ์ Aidi กัน สุนัข Aidi หรือที่รู้จักกันในชื่อ Atlas Mountain Dog ครับ มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขา Atlas ในประเทศโมร็อกโก พวกมันเป็นสุนัขที่มีความแข็งแรงและก็อดทน ถูกใช้เป็นสุนัขเลี้ยงแกะและปกป้องฝูงสัตว์จากสัตว์นักล่าต่างๆครับ เช่นพวกหมาป่าและก็สิงโต Aidi มีรูปร่างขนาดกลางครับ มีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัม และมีความสูงประมาณ ห้าสิบสองถึงหกสิบสอง เซน ขนของพวกมันนั้นหนาและก็ยาวครับ ซึ่งช่วยป้องกันความหนาวเย็นในภูเขา สีขนของ Aidi ก็มีหลากหลาย เช่น ขาว ดำ น้ำตาล และก็ผสมกันครับ Aidi เป็นสุนัขที่มีความฉลาดและก็อ่อนโยน แต่ในขณะเดียวกันก็มีความกล้าหาญและก็ขยันขันแข็งครับ พวกมันมีความจงรักภักดีต่อเจ้าของและก็ครอบครัว ทำให้เป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่ยอดเยี่ยม พวกมันเข้ากับเด็กและก็สัตว์เลี้ยงอื่นได้ดี แต่ควรมีการฝึกฝนและสอนให้เข้าสังคมตั้งแต่ยังเล็กครับ ส่วนการดูแลและก็สุขภาพนั้น Aidi เป็นสุนัขที่ต้องการการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากพวกมันนั้นมีพลังงานมากครับ การพาไปเดินเล่นหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้ขนของพวกมันนั้นยังต้องการการแปรงขนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการพันกันและก็ลดการหลุดร่วงครับ สุขภาพทั่วไปของ Aidi นั้นมักจะดี แต่เช่นเดียวกับสุนัขอื่น ควรจะมีการตรวจสุขภาพประจำปี และฉีดวัคซีนตามกำหนดครับ การดูแลเรื่องอาหารนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญ ควรให้อาหารที่มีคุณภาพ และสมดุลต่อความต้องการของพวกมัน หากคุณกำลังมองหาสุนัขที่มีความกล้าหาญและก็จงรักภักดี Aidi อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณ พวกมันไม่เพียงแค่เป็นเพื่อนที่แสนดี แต่ยังสามารถปกป้องครอบครัวและก็บ้านของคุณได้อีกด้วย นอกจากนี้การที่ Aidi เข้ากับเด็กและก็สัตว์อื่นได้ดี ยังทำให้พวกมันนั้นเป็นสมาชิกที่ยอดเยี่ยมของครอบครัวครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับสุนัขสายพันธุ์ Aidi หรือว่า Atlas Mountain Dog Aidi เป็นสุนัขที่มีความพิเศษและก็น่าสนใจ โดยประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและคุณสมบัติที่โดดเด่น หากคุณกำลังมองหาเพื่อนที่จงรักภักดี และสามารถปกป้องครอบครัวได้ Aidi อาจจะเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณครับ ไม่เพียงแต่พวกมันนั้นจะเป็นเพื่อนที่ดี แต่ยังเป็นสุนัขที่คุณนั้นสามารถไว้วางใจได้ทุกสถานการณ์เลย แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ